และทางด้านเทศบาลเมืองคลองแหนะครับก็พัฒนาคุณภาพชีวิตคุณแม่มือใหม่ให้มีความพร้อมในการเลี้ยงดูบุตรอย่างถูกวิธีนะครับมีสุขภาพกายและสุขภาพใจที่ดีจัดกิจกรรมคุณแม่มือใหม่ใส่ใจคุณภาพชีวิตครับ ที่โรงเรียนเทศบาล1คลองแหอัจฉริยาตำบลคลองแหอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลากองสวัสดิการสังคมเทศบาลเมืองคลองแหก็ได้มีการจัดกิจกรรมคุณแม่มือใหม่ใส่ใจคุณภาพชีวิต
อืม
ผ่านโครงการสายใยรักแห่งครอบครัวนะครับโดยมีนายสันติเหมมันนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหเป็นประธานเปิดพร้อมด้วยคณะผู้บริหารเจ้าหน้าที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องและก็คุณแม่มือใหม่กว่า 40 คนเข้าร่วมด้วยนะครับ กิจกรรมก็มีการบรรยายให้ความรู้ในการดูแลสุขภาพกายนะครับและก็สุขภาพจิตของแม่และก็บุตรในสถานการณ์โควิด -19 และจะให้ความรู้เกี่ยวกับโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดนอกจากนี้ครับก็ยังมีการจัดมุมในการแบ่งปันเสื้อผ้าของใช้ต่างๆและก็มุมของเล่นเสริมพัฒนาสำหรับเด็กด้วยนะครับ
อืม ด้านนายสมพงษ์จันทมณีนะคะรองนายกเทศมนตรีเมืองคลองแหก็ได้บอกค่ะว่ากิจกรรมดังกล่าวเนี่ยก็มีกลุ่มเป้าหมายเป็นหญิงตั้งครรภ์นะคะ
ครับ
และก็คุณแม่อายุต่ำกว่า25 ปีที่อาศัยอยู่ในเขตเทศบาลเมืองคลองแหแล้วก็ได้ลงทะเบียนรับเบี้ยอุดหนุนในโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการดูแลเลี้ยงเด็กแรกเกิดเนี่ยค่ะซึ่งส่วนหนึ่งก็ยังขาดประสบการณ์ในการเลี้ยงบุตรดังนั้นนะคะก็คือการเสริมพัฒนาแก่แม่และเด็กก็เลยเป็นส่วนสำคัญนะคะที่จะทำให้หญิงตั้งครรภ์และก็คุณแม่มือใหม่เนี่ยมีความรู้ความเข้าใจในการเลี้ยงลูกแบบถูกวิธีแล้วก็มีความรู้ในการดูแลสุขภาพตามนโยบายแนวทางการพัฒนาเมืองของแฮให้เป็นเมืองที่น่าอยู่นะคะ
ครับ
การคุณภาพตั้งแต่เด็กแรกเกิดจนถึง ขั้นเบื้องต้นนะครับ ตรงนี้เป็นที่สำคัญณวันนี้เราให้ความรู้นะครับ และหลังจากนี้จะเป็นการติดตามของแม่มือใหม่ทั้งหมดนะครับ ที่อยู่ในภายในชุมชนของเทศบาลคลองแหทั้งหมด จะเป็นการอบรมและการดูแลต่อเนื่อง ซึ่งจะพัฒนาด้านคุณภาพของชีวิตพี่น้องชาวคลองแหให้ได้สอดคล้องกับที่นโยบายท่านนายกได้พูดไว้ว่า เราจะทำเมืองคลองแหเป็นเมืองน่าอยู่กับพี่น้องชาวคลองแหครับครับผมครับ